รายงานการสอบสวนของคณะกรรมการปปช.แสดงให้เห็นถึงการใช้งบประมาณเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยหนาวปีงบประมาณ 2558 โดยขณะที่นายพุทธชงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกาศให้เป็นเขตภัยหนาวและตั้งเรื่องจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวกับบริษัทราชาเครื่องนอนกว่า 4,100 ผืนในราคาผืนละ 200 บาทวงเงิน 800,000 บาทเศษ แต่เมื่อตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายเงินค่าผ้าห่มกลับพบว่า ซื้อผ้าห่มกันหนาวจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านโคกกลางและกลุ่มผ้าห่มเพื่อประชาชนในราคาผืนละ 240 บาทโดยวิสาหกิจชุมชนทั้งสองแห่ง ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนทำให้มีส่วนต่างราว 160,000 บาท
นายพุทธชงอนุมัติให้มีการจ่ายเงินทดลองราชการเพื่อจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวจำนวน 4,166 ผืนวงเงินประมาณ 999,840 บาท แล้วให้ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินการจัดหาผ้าห่มได้ไปตกลงซื้อผ้าห่มกันหนาวกับนายปริญญาธีระรัตนานนท์เจ้าของร้านราชาเครื่องนอนซื้อขายผ้าห่มจำนวน 4,166 ผืนในราคาผืนละ 200 บาทรวมเป็นเงิน 833,200 บาทในการลงนามเจรจาตกลงกลับไปทำกับกลุ่มส่งเสริมอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านโคกกลางและกลุ่มผ้าห่มเพื่อประชาชนโดยไม่ได้มีการเจรจาตกลงจริงจำนวน 2,000 ผืนผืนละ 240 บาทเช่นเดียวกันรวมทั้งสิ้น 999,840 บาทเป็นเงินส่วนต่าง 166,640 บาท
จากการติดตามเส้นทางเงินพบว่าการจ่ายเงินให้กับกลุ่มส่งเสริมอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านโคกกลาง และกลุ่มผ้าห่มเพื่อประชาชน จากนั้นวิสาหกิจชุมชนทั้งสองแห่งเบิกเงินไปจ่ายให้กับบริษัทราชาเครื่องนอน โดยเงินส่วนต่างพบว่านายพุทธชงเป็นผู้รับไว้
ในเรื่องนี้มีการเบิกจ่ายเงินจากการจัดซื้อเป็นเช็ค2ฉบับฝากเข้าบัญชีออมสินธนาคาร ของกลุ่มอาชีพทั้งสองแห่งหลังจากนั้นก็ได้มีการถอนเงินไปส่งให้เจ้าของร้านราชาผ้าห่มแล้วก็มีการนำไปมอบให้นายพุทธชงผู้ว่าราชการจังหวัด คณะกรรมการได้พิจารณาและเห็นมีมติชี้มูลความผิดนายพุทธชงนะครับตามมาตรา149กรณีเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินนะครับ151กรณีเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติอนุญาตมีหน้าที่ซื้อทำจัดการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ157ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับแล้วก็162อนุ1อนุ4รับรองการทำรายงานเป็นเท็จด้วยนะครับนอกจากนั้นชี้มูลความผิดตามมาตรา123/1ตามพรบปปชนะครับแล้วก็ชี้มูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงคณะกรรมการปปชได้มีมติเมื่อวันที่13ธันวาคม2564อยู่ระหว่างการเสนอลงนามเพื่อส่งให้ทางอัยการสูงสุดนะครับมูลค่าความเสียหายก็ 100,000 บาทเศษนะครับ